สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ครับผมมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด ลาบหอยเชอรี่เนาะพี่น้อง เครื่องปรุงของเฮาก็มีพริกผง ชูรส น้ำปลา แล้วก็ข้าวคั่ว หัวหอม ใบมะกรูด ผักหอมรวมสะระแหน่มะนาวเอาพี่น้องเข้ามาใส่เครื่องปรุงกันเลยเนาะ เตรียมใส่ไปเลย เอาพริกป่น ลงไป ครับผม ใส่พริกไป ใส่ผงนัว ผงชูรสลงไปนิดนึง โอเค ใส่ข้าวคั่วไปครึ่งช้อน ตามด้วย ผง
รสดี
รสดี ครับผม
น้ำ
ใส่น้ำปลานิดนึงพอ
ปลา โคเลโคเลนี่
ไม่มีน้ำปลาร้า
นี่
เอาน้ำปลาร้ามาใส่นิดนึง ใส่น้ำปลาร้านิดนึงพอ โอเคคลุกเคล้าให้เข้ากัน พี่น้องลองเบิ่งมันจะออกมารสชาติจั่งใด เอา บีบมะนาวใส่ไปก่อน ใส่อีกชิ้นหนึ่ง จัดจานได้จักหน่อยเนาะพี่น้อง
ใส่มาเลย บักนาวมันใหญ่เป็นอันนี้ดอก ใส่ไปหน่อยโคเลโคเล
ชิมเบิ่งบัดนี้
ผมไม่เคยกินเนาะ แบบแล้ว
แซ่บแล้วก็เอา
ลองจับลองชิมมึงเจ้า อะไรไม่รู้อยากกินก้อยหอย กรุบกรุบเดียว ได้เลยใส่พริกผงอีกนะ
บีบมะนาว
ฮะ
บีบมะนาวบีบให้อีก
เดี๋ยวนี่
อืม โอเคพอแล้วเอาหอมใส่เลย
ใส่มือแล้วเนาะพี่น้อง
ใส่หอมแดง ใส่ใบมะกรูด หอมรวม ใส่ให้หมดเลย กินง่ายๆพี่น้อง
ใส่นี่ให้หน่อย
เอาไปโรยเดี๋ยวมันช้ำหมด
คนไม่เยอะ
อืม เอาก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน
พอจะขายได้ว่าพี่น้อง
พอ เทเลย
ตักใส่จานเลยขายไหม ขายยัง
ใส่ไปเลย
ใส่แล้วพี่น้อง
เมนูนี้เหมาะสำหรับที่จะเป็นกับแกล้ม กินบ่พี่น้อง โอ้จานใหญ่ๆยั่วๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกูยบุรีรัมย์ Channel ด้วยนะครับ เรามาติดตามต่อไปว่าเราจะเฮ็ดเมนูหยังต่อไปเนาะ
กับข้าวเช้าได้ไหม
ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
จ้า